นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพะพุทธตาิรัตนญาณมณีโนภราชีสาหัสสาสุทันมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาอาคีทานังวรังทันทังสีวรีจามาหเถระอาหังวันธามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันธามิสัพพโสพุทธธรรมสังคปูเชมิติมีนาสกาเรณพุทธังอภิปูชิยามะ อิมินาสากาเรนนัทธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนสังคังอภิปูชยามะอาราหังสัมมาสัมพุทธโภพคะวะพุพทธังพคะวันตังอภิวาเทมิสวะขาโตพคะวาตาธโมธัมมังนมัสเมตสุปฏิปันโนพคะวโตสาวกสังโคสังคังนัมามิม ไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงรักันนาทายาติสละเนนะสหปัญจาสิรานียาจามาทูติยัมปีไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงรักันาทายาติสละเนนะสหปัญจาสิรานียาจามาตาติยัมปีไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงรักพันทายา ติสัลนเนชาหปัญจชิรานิยะจามาพุทธังสลนังคาชามีธรรมังสลนังคาชามีสังฆังสลนังคาชามีทูตียัมปิพุทธังสลนังคาชามีทูตียัมปิธรรมังสลนังคาชามีทูตียัมปิสังฆังสลนังคาชามี ตาติยมิพุทธังสลานาังคาชามิตาติยมปิธรรมังสลานาังคาชามิตาติยมปิสังฆังสลานังคาชามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทถังสมาธิามิอธินาทานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิามิ ตาเมสุทิชาจาราเวรธรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมเรยามัชฌาปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิ iti pisan perkawanan samasamput uta darana sampanno sukato lokawidu anu taru buri setamesar ว่าคาโตภะคะวะตาธัมโมสังติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะตสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะตะสังโฆ ยายปาติปันโนภระเกวัโตสาวกสังโฆสามีจิปาติปันโนภระเกวัโตสาวกสังโฆญาที่กลางจตาริปุริสิยคานิอาตาปุริสปุคาราเอสาภระเกวัโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย रणीयोनुतरं पुण्यखेत रोक्सा फं साहसमभि निर्मितशान्तं किमे करमुजितकोरसेन मार्थानजितामविति नाशितवानुन्तौ สะทราบว่ตุเตชิ้ยมังคาราเนีมาราติเรกามวิโยจิตสาบประรัตงโครังปนาระวกัมมะคัมมะฏฐานยากังขันเตสุทันตวิธินาจิตวามุนิโตตันเตจะสราบว่ตุเตชิ้ยมังคาราเนี นารากิริงกัจชวรรังอิมาจะภูตังทาว่ิจกกรมะสเนียวสุธารุนันตัมเมตามผูเสกวิธินาชิตวามุนินโทต,ตันเตชจะาภาวตุเตชิยม,มังคารนิ Oke takak mati hata juta runanta tawantiyo jenapatang purima runanta ete pisang kata manyo cituwa monento tan te jasa bahwa tu te กตววานกตัวมุตระางอว่ากับพินิยจินยะทุตัวชนะเชยกายไม่เฉสันเตในโซมวิธินาจิตตัวมุนโตตันเตจะสาววตุเตชิยังมังคระเนสัจังวิหายไม่ดีศัจจกรวาเะเกตุ ทิปัจริโตจิตตัวมุนิโตตันเตจัสาววะตุเตชิยัมังคารานิมนันโทปนันณตาุทธคังวิพุทังไมติปุเตนะเธระบุทธเกณฑ์ธรรมะปยันโตอิทุปเทสวิธินาจิตตัว โอกาสที่ที <t> ่ผูเชน่ยวชาสุทาตัฐาหมมาวิศวิชุชุทิมิทิปกาพิธานังญาณกเทนะวิชินาสิตาวามเนโตตันเตจสาววัตุเตจิยมังคาราน กายพุทธชยมังคารอาตกาทายวาเจโนทีนาทีเนสละเตแมตันทีตวานะนเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขอาจิกเมยันโรสะฟัญโยมหาการณิโกนาโโหิตายสาปปานินังปูเร วาปารมีสัพพะปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะโหตุเตชิยมังคารังยันโตโพธิยามุเรสักพยานะนาทิวะโนเอวังตะวะวิเชโยโหหิเชยะสุชิยมังคารเว สุน ah, ัขตังสุมังคลังสุป่าป่าตังสุหุติตังสุขโนสุมุตโตจาสุทัพพัมมะจาริสุปัฏขคีนังกายกรรมังวาจากรรมังปัฏขคีนังปัฏขคีนังมโนกรรมังปานิทีเตปัฏขคีนาปัฏขคีนานิกตวานันพันตเถรปัฏขคีเน ผวาตุสาพมังครังราคาตุสาพระเจ้าวันสาพะปูชาหนุภาเวนะสัทธาโสทียผววันต so ุเตผวาตุสาพมังครังราคาตุสาพระเจวตาสาพะธรรมาหนุภาเวนะสัทธาโสทียผววันตุเต พาวัตุสาพมังค์รังรักัุสาสปเทวตาสาสาสังคานุภาเวนะสัาธาโซจีพรอวันตุเตนาสทรงฟ้าโมทรงดินผู้ทรงศิลธาทรงสมุทยะทรงอากาศผู้ทาังแขวค้าธรรมังแขวค้าสังคังแขวค้าศัาตรูภยัยพานิินนสันติ นาการโุกุสันโทสิรงมะเจโมการโโกนาคามโนนานาจเตพุทธาการโรกาสโปพุทโทจัทเวเนเตทากาโรศีสากยามุนีโคตโมยักเนียการโอเรียมเมตโยจิวหาทิเตปัญจพุทธานำมามิหังพุทธบูชามหาเตชาวันโตทังมบูชามหาปัญโย สังฆ้าชามหาโพคาวห์รหังพุทโธดิพิโสพัทวานามมิหังปัญจมาเรชินนาโถปโตสัมโพทิมุตตมังจตุจจางประกาศเสติธรรมจักกลงปวัตเยกเอเตนะสัจโจเจนะหตุเมชิยมังขลังอุทังธรรมังสังฆังจาติกันตังมรณาการปานาติกันสารพัดกันกัน พุทธ ah ch ังอรหังจังงังพาเวสัมปติชามิเมสัมภขาสัพพาหะรติเตสัมมาภุขายญาณังอรหังกุศลธรรมาสมุทโธทุสนุโตนโมพุททัยะปุตตะกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพทัญญาติกายเยกายายายเทวานเบตังสุตตวะ อิติปิโสภะคะวายามาราชาโนทาเวสุวรรณมรณงสุขารหัสุขโตนโมพุทธายะเชยาชนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานางจตุสัจจายสพังอสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทยโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปิตาไมหังมัจเกเตดมิสลา สีเสปฏิโตไม่หังพุโทโธธรรมโมทวิโรจนเนสังโฆปฏิโตไม่หังมุเรสสะพักกุณ a g a r หาเทเยเมอ,อนุนุทศาลิพุโทโธเจาท,าทักคีเนโอนทันโยปิฏฐาคัชเมงโมคะรนันโลเจวัเงเมเกทักคีเนโสเนไม่หังอาสุมอนัคราหุโรกาสโปจะมหานามโมอุพาสุวามะโสตะเก เกสันเตปิณิภาคัาชมินสุริโยภะพังกโรนิสินโนจินิสัมปันโนโสพิโตมุนิภูมิขโวโกกูมารกัจฉโปบเทโรไมเหชีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิกุณากโรอุนโนกุริมาโรจาปาวินักเสวะเรเทราปัญจัยเมชาตานราเตติระกามมะ เสราชีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอเตชีติมหาเถราริชตวันโตชินอรสาสรันตาชีระเตเชนะอังขมังเคสุสันติตารัตนาภูรโตอาสิทัทิเนเมตสุตตะกังทาชักข,งขงังปัญโชโตอาสิวาเมีุริมารกังทันธามโมรปริตัญจะอาตานญาเตสุตตะกัง อากาเสชขนางอาสิเสสาปากรกสันติตาชินานาเน,านาวรสันติตาสัตปา,าการรักตาตวาตาปินตาที่สันชาตาพาหิรัชนุปัวะาอาเสสาวินัยญนตัวนันตะชินเจชสาวสโตเมกิติเจนะสัทธาสังพุทธปัญชเชลชินาปัญชรมัชชิทีวิหารตัง,ตงมหิตะเเร สัทธาปริณุมังสเพเตมาหาบริษัทสภาอิเจวะมันโตสุกุตโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปโวธรรมานุภาเวนะชิตายสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะารโยสัทธัมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญเชรติต นาอานาอูนาหม่าหม่า,าอูมานาอานา,าอาหม่าอูอูนาอูม่าอักอาีติม่ามามีม่ามูดปูนหม,มามีมา่ามัมมนยำหม่าพักย่าสานุภาวะโตย่าขาเนวะท,ทัสเสติพิงสนังยำมิเจวานุชนโตราชินทิวามะตันทิตทโตสุขังสุปนีสุสดโตจาาัปะปังินะ ปาสติเอวามาทิคุณูเปตังปริตังตังพนาภะเหกานิยมามาถูกเสลนัยนตังสานตังกวาังอภิสเมจะสักโกชูจะสูชูจะสูชกจะสมุทวนาปิมานิสารตุสกโกจะสุวโรจะอากิจจุจจะส

sami mana sambawaye apari utang ato cetirian jasampata awerang asapata timtang Jaran disino wasaya no waya wata sawi kata etang sate ati jaya pamameta เะนสามปันลนกาเมสุวิเนยเกธได้ชาตุขาปเสนยังภูนาเรติเตภูธาแม่ตังจิตตังมะมะภุธาภุธาลุภาเวนะธรรมะแม่ตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมาลุกาเวนะสังฆะแม่ตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆาลุกาเวนะ กายกรรมังวจิกรรมังมโนกรรมังสัจิจักกรรมังอสานติจักกรรมังขมตุเมวโหสิกรรมังภาวตุเมกกรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยร่วมเคยทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพุทธธรรมพระสงฆ์มารดาบิยาผู้มีพระพุทรศัสว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียน่ันในทุกภพชาจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวงขอให้ทุกทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เปเอาโหสิกรรมจากข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครใครทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกทุกท่านทั้งสิ้นยกถทวายพระพุทธเจ้าเวนภแพทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอด uh> ไปข้าพเจ้าขอถอทคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมาตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายตามเนชลาจากสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินเดียโหสิกรรมให้ขอถอนความมาฆาความเบื่เบายและคําสัปแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคําสัปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมในเวรทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอนิสง์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงสาคณาญาติผู้มีบุญการและคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญท้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์อยาได้ใกล้ความเจ็บไข่อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชยัยทุกทั้งหลายจงส่้สิ้นหายไปปาธนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยทมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพันส์สฤทธิจงพันส์สฤทธิ์จงพันส์สฤทธิจ,จเถิดอีมานิปัญจสิกขาประธานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิขาประธานิสามาธิาายา,า,ามาิ เอมานิปัญจสิกขาประธานิสมมาทิยมิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพร <obsc> ะพุทธพระธรมโมพสังโฆเป็นที่พึ่งแทรึของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธพระธรมโมพสังโฆเป็นที่พึ่งแทรึของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธพระธรมโมพสังโฆเป็นที่พึ่งแทรึกของข้าพเจ้า อาหังสุขิโตมีขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหังนิทุโขมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหังอเวโรมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวทอาหังอเปยาปโชมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความระบากอาหังอนิโกมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขียา,านางปริหารรามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลและนานเถิดอิบินาปุญญากรรมเมนะด้วยบุศสผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนกรรมฐานตลอดจนบุญกุศสใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพมชาติถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้ แด่พระพุทธเจ้าพระหรหันสาวกภริยาบุคคลและพระวริษัททุกพระองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหาผุศสลมหาบรมีอุดนุนคำชูคุณบิดามารดาูัาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภกชาติตลอดอทั้งเพื่อนปริวาสสัพว์สัพพวิญญาณทั้งหมดสัพพเจ้ากรรมไงเวรทั้งหลาย คนจักทุกประสบแต่ความสุขยิ่งขึ้นไปและขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ไปให้ทุกลูปทุกนกามทั้งยี่สิบชั้นพมรโลกหกชั้นเทวโลกมนุษยโลกมารโลกยามาโลกใบพุ่นังเศษมีนรกลเปสุรกายสัตว์ราักชาและในหมื่นโลกกทัทธากับพิเศษจักรวาลที่พบทุกนาทีเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อามนุษย์ลูกวิญญาณและลูกวิญญาณและสัสัาร์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกรูบทุกนาำจงไปสุขไปสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอยาได้เบลเบลซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตไม่ดีต่อกัน ขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วงอนุโมทนาในกระแสแห่งคุณนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิดด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลนมหาบารมีจงเป็นพระปับจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญาลุกลิบมีปฏิพานไววนิเชื่อแหลว่องไวพบความสุขามเจริญ้งทางโลกและทางธรรม พ<ท>บค,ความสุขความสําเร็จทางการงานการเงนินครอบครัวความรักความาจริษัรและเวรกรรมทั้งปวงโมธนาสาทุโมธนาสาธุโมธนาสาทาสาุ